มาติดตามอีกเรื่องดีๆจากทางไทยเบฟนะครับ วันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อนะครับว่าศิลปะผ่านกาลเวลาวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารครับผมไปรับชมกันเลยครับ
เชิญค่ะ
ความวิจิตรตระการตาและความสวยงามของมรดกไทยที่ถูกรังสรรค์ขึ้นภายในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พุทธศาสนสถาน สถาปัตยกรรม ประติมากรรมอันทรงคุณค่า
ในสมัยนู้นเนี่ยมีการค้าสำเภา นะขาไปก็นำสินค้าไปขาย ขากลับก็ซื้อสินค้า จากจีนมา โดยเฉพาะพวกกระเบื้องเครื่องถ้วยเครื่องลายครามกระเบื้องสีต่างๆแล้วก็ยังมีพวกตุ๊กตาหินตุ๊กตาจีนที่เราเรียกว่าเครื่องอับเฉาถ่วงเรือสำเภา สิ่งเหล่านี้นำมาประดับไว้รอบพระอารามนะ นอกนี้ก็มีศิลปะจีนเจดีย์จีนหรือเรียกว่าถะรูปแบบต่างๆอันนี้ก็เป็นการผสมผสานศิลปะที่เป็นรูปแบบเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมจิตรกรรมประติมากรรมของไทยนี่อยู่รวมอยู่ในวัดโพ
มหาเจดีย์สี่รัชกาล กระเบื้องเคลือบลวดลายสวยงาม ประตูที่ตกแต่งด้วยศิลปะแบบจีนผสมไทย
นอกจากนี้รอบๆพระอารามก็ยังมีการจัดสวน ไม้ดอกไม้ประดับไม้ดัดต่างๆเป็นเรื่องราวของการจัดภูมิทัศน์ภูมิสถาปัตย์ แล้วก็สิ่งสำคัญในวัดโพเนี่ยโดยเฉพาะการวางผัง ซึ่งได้แนวคิดมาจากไตรภูมิพระร่วงนะเรียกว่าเป็นการวางผังจักรวาลวิทยาในตามคติพุทธศาสนาที่มีมาแต่ครั้งบรรพบุรุษ
คุณค่าแห่งประวัติศาสตร์ที่อธิบายและเล่าเรื่องผ่านกาลเวลา บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับก็คือเป็นเรื่องราวดีๆจากทางไทยเบฟนะฮะที่มีการเรื่องของศิลปวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาด้วยนะครับผม
ค่ะ เห็นแล้วอยากไปวัดเลย
ครับ
ก็ช่วงนี้เนอะหลายท่านที่จะว้าวุ่นใจเรื่องการเมือง แนะนำให้หันหน้าเข้าหาวัดนะคะ ความสงบจะได้อยู่ที่จิตใจเรา อันนี้เป็นข้อแนะนำส่วนตัวค่ะ